สวัสดีครับ วันนี้ผมอินสตูดิโอนะครับอาจารย์อิน พี่อินน้องอินนะครับจะพามารู้จักกับ อุปกรณ์ด้านในตู้ลำโพงนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตู้ลำโพงสองทาง ตู้ลำโพงที่ใช้ในงานทั่วไปนะครับในงาน พี เอ ตัวนี้จะยกตัวอย่างในขนาดตู้ลำโพงขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ภายในตู้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตู้ลำโพงหนึ่งใบใช่ไหมครับ จะทำจากไม้อัดหรือว่าพลาสติกก็แล้วแต่ นะครับ ด้านในก็จะมีหนึ่งนะครับ ก็คือดอกลำโพงเสียงเบสหรือว่าเสียงกลางนะครับ ขนาด สิบห้า นิ้ว สองก็จะมีดอกเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้เป็นปากกลวยนะครับ ปากกลวยของเสียงแหลมนะครับ ตัวด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น driver เป็นเสียงแหลมนะครับ ที่หมุนเข้ากับ ตูดตัวนี้นะครับเพื่อทำเป็นเสียงแหลม เสียง mid high เสียง high นะครับ เสียงแหลม แล้วก็จะมีตัวแยกเสียงนะครับ ตัวแยกเสียงหนึ่งตัวก็คือตัว ตัวนี้นะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า network นะครับ network ก็คือตัวแยกเสียง ก็จะมีแยกสองทางสามทางนะครับ ก็จะเข้า ตัวนี้เข้ามาจากแอมนะครับสองเส้น บวกลบ จากเครื่องขยายเสียงนะครับมาเข้าตรงนี้ แล้วก็จะแยกออกเป็น เสียงเบสนะครับ เบสหนึ่งคู่หนึ่งนะครับ เดิมบางที่ก็จะเขียนว่า mid นะครับ แล้วก็ high ไปที่เสียงแหลมอีกคู่หนึ่งนะครับ บวกลบ นี่คือ ด้านในของตู้ลำโพงนะครับ แล้วก็จะต่อผ่าน jack connector อะไรต่างๆนะครับ นี่คือด้านในบริเวณของตู้ลำโพงเสียงกลางนะครับ สำหรับ ราคานะครับของดอกก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ราคาตู้ นะครับ ถ้า ดอก ลำโพงที่มีเกรดดีๆนะครับ อย่างเช่นตู้เบสที่มีวัตต์สูงๆ แล้วก็ ทำจากวัสดุอุปกรณ์ที่คัดเกรดก็จะราคาสูงตั้งแต่หลักพัน หลายพันจนถึงหลักหมื่นนะครับ ราคาต่อดอกนะครับ ต่อต่อชิ้นนะครับ เสียงแหลมก็เหมือนกันนะครับ มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยสามสี่ร้อยห้าร้อยไปจนถึงหลักพัน หลักหมื่นก็มีนะครับ network ชุดหนึ่งก็ราคาหลักร้อยนะครับไปจนถึง หลักพันก็มีนะครับ หรือว่าหลักหมื่นก็มีนะครับ เฉพาะตัวแยกเสียงนะครับ ไม่รวมตู้ไม่รวมอย่างอื่น ไม่รวมสายสัญญาณ นี่คือรายละเอียดนะครับของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในตู้ลำโพง ขนาด สิบห้า นิ้ว ไม่ว่า สิบห้า นิ้วหรือว่า สิบสอง นิ้ว สิบ นิ้ว แปด นิ้วก็แล้วแต่ ก็จะมีอุปกรณ์ สามสิ่ง สาม อย่าง หรือว่า สี่ สิ่ง สี่ อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือปากกลวยเสียงแหลม ตูดเสียงแหลม แล้วก็ตัวนี้ลำโพงเบสลำโพงกลาง อ่าก็จะ บางรุ่นก็จะใช้เป็นลำโพงเบสบางรุ่นก็จะใช้ลำโพงเสียงมีออกเสียงกลางนะครับ แล้วแต่ ลักษณะของตู้เหมือนกันนะครับ อ่าส่วนดอกนั้นก็จะคัดเลือกตาม ตามลักษณะงานนะครับ ถ้าเป็นมอนิเตอร์เขาก็จะใช้ซีรีส์ที่เป็นตัว เอ็ม เอ็ม นะครับที่ออกแบบมาสำหรับการทำมอนิเตอร์ นะครับสำหรับงาน พี เอ งานพูดทั่วไป ก็อาจจะเป็นลำโพงทั่วไปก็ได้นะครับ ไม่ได้คัดเกรด ทีนี้การคัดเกรดของตู้ของดอกนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ ลักษณะของงานเช่นเดียวกันนะครับ ว่าใช้งานในระดับไหนนะครับ ระดับ low class high class high end นะครับ ต้องการเสียงแบบไหนนะครับ เสียงดีก็ราคาค่อนข้างสูง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ใช้ก็จะ คัดเกรดตั้งแต่สายไฟ connector นะครับแจ็ค Speakon นะครับราคาตัวหนึ่งก็หลักหลายร้อย สายไฟเม็ดหนึ่งก็หลายร้อย หรือว่าเม็ดหนึ่งเป็นพันๆก็มีนะครับ สายลำโพงนะครับ ซึ่ง ทำจากวัสดุอุปกรณ์นะครับ หรือว่า network นะครับ capacitor คัดเกรดนะครับ ราคาตัวหนึ่งหลายพัน หลายตังค์นะครับ R ขดลวดนะครับที่คัดเกรดจาก จากโรงงานผู้ผลิตนะครับ ใส่ใจใช้ลวดที่มีคุณภาพสูงนะครับ วัสดุ capacitor resistor ที่มีคุณภาพสูงแม้กระทั่ง บอร์ดนะครับบอร์ดของปริ้นนะครับบางรุ่นมีเป็นปริ้นสองหน้า แล้วก็ ตะกั่วที่ใช้นะครับเป็นตะกั่วเงินอย่างดีนะครับ ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สายไฟก็จะเป็นสายเงิน หรือว่าสายทองแดงเกรดดีที่สุดราคาแพง นะครับตาม ราคาของตู้ของผู้ผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ราคาตู้ราคาถูกเสียงดี นะครับ มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะให้สู้ลำโพงหรือว่าตู้ลำโพงที่เขามีคุณภาพสูง นะครับ ที่ต้นทุนหรือว่า วัสดุอุปกรณ์แต่ละชิ้นนั้นคัดเกรดมาอย่างดี มันก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มันถึงมีหลายราคานะครับ ตู้เบส แม้กระทั่งไม้ที่ทำตู้นะครับ บางไม้ที่เป็นไม้อัดบางๆบางบริษัทใช้ไม้อัดที่มี layer เป็นสิบ layer อย่างนี้นะครับ ในการทำตู้ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ การออกแบบนะครับ ตู้บางรุ่นนี่เหมือนกับหินแกรนิตเลยนะครับ ความแข็งความทนทานป้องกันฝน อันนี้ก็คือราคาของตู้นะครับ และก็การคัดเกรดของไม้นะครับ ราคาถูกดีมีที่ไหนนะครับ เหมือนกันนะครับ สโลแกนนี้ใช้ได้ นะครับ นี่คือ เรื่องราวของตู้ลำโพง อุปกรณ์ภายในตู้ลำโพงที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ รอบหน้าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันอีกนะครับ ก็คอยติดตามมาแล้วกันนะครับเรื่องวันนี้ แนะนำวัสดุอุปกรณ์ภายในตู้ลำโพงนะครับ ด้านในก็จะมีสายไฟแล้วก็เชื่อมต่อกับ แจ็คเป็น connector หรือว่าเป็น นะครับด้านในนะครับมีการยึดน็อตที่เหนียวแน่น แล้วก็มีฟอยล์ มีการสั่นสะเทือนด้านในนะครับเป็นฟองน้ำ ติดตามชมใน อี พี หน้านะครับจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกขอบคุณสำหรับการ รับชมใครมีความถามมีความคอมเมนต์ยังไงก็เมนไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะครับผมอาจารย์อินน้องอินพี่อิน ลาไปก่อนสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ